เฮ้ย นี่มันผ้าอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็มาพร้อมกับผ้าล้อมเต็นท์พับนะคะ เป็นรุ่นที่แม่ค้าแนะนำมากๆเลยนะคะ อันนี้เนาะ ทางร้านจะมีทั้งหมด 2 แบบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะแบบแรกจะเป็นแบบไหนนะคะ แบบแรกจะเป็นสีใสนะคะ เหมาะสำหรับแม่ค้าที่ต้องการกั้นเขตนะคะ แต่ยังอยากเห็นลูกค้าด้านข้างอยู่ว่าลูกค้ามาไหมอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็กันน้ำขนาดไหน กันน้ำได้ดีมากค่ะ แต่กันแดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลองฉีดให้ดูเนาะว่ากันน้ำระดับไหนเนาะ ไม่ซึมจริงๆค่ะ เฮ้ย นี่มันผ้าอะไรเนี่ย อุ๊ยมันกันน้ำได้ดีมากเลยอะ เฮ้ย ไม่เปียกเลย นี่นะคะ ก็สาธิตให้ดูนะคะว่ามันไม่เปียกจริงๆนะคะผ้าล้อมแบบใสเนาะ จะเป็นนะคะก็จะเป็นแบบทึบค่ะ แบบทึบจะมีสองแบบนะคะ จะมีโปร่งแสงและแบบทึบเลยนะคะ อ่ะเริ่มจากแบบทึบเลยนะคะ เริ่มจากแบบทึบผ้า 800 ดีนะคะ ด้านนอกจะเป็นเนื้อผ้าเต็นท์นะคะ เป็นผ้าเลย ด้านในจะเป็นเคลือบ PVC เนื้อผ้าเคลือบ PVC หนึ่งชั้นนะคะ ก็จะเป็นผ้าของเราแบบนี้ เดี๋ยวหนูจะมาฉีดน้ำให้ดูเนาะ เอาแบบทึบแบบนี้ก่อน นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้แอดมินซูมให้ดูนะว่าเนื้อผ้ามันเป็นแบบนี้นะ อ่ะพอด้านในเห็นความแตกต่างแล้วว่ามันเป็น PVC แล้วก็เป็นผ้าแบบอ่ะฉีดตรงนี้นะเราจะฉีดเลย มา มาเลยค่ะทำเลยเห็นไหมไม่พอหรอคะอ่ะช่ำเข้าไปอีก อ่ะเดี๋ยวหนูจะมาเช็ดข้างในนี่ทิชชู่แบบไม่เปียกนะ ไม่เปียก เมื่อกี้ฉีดตรงเส้นนี้อ่ะเอาเป็นกลางเลยนะคะ เช็ดให้ดูนะ ไม่เปียกลูกค้าสามารถเลือกและจิ้มลิงก์ได้ที่ตะกร้าด้านล่างด้านนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ